สวัสดีค่ะ น้ำแคคแคตเตอร์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสิร์ฟสตอรี่ กับคอนเซ็ปต์ที่ว่ารู้ก่อนกินฟินกว่าเดิม สำหรับวันนี้เมนูที่น้ำจะนำมาเสิร์ฟเรื่องราวให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเนี่ย มันมีชื่อว่าพิซซ่าค่ะ พิซซ่าในปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่ไร้พรมแดน มีความหลากหลายกันไปในแต่ละเมืองแต่ละประเทศ ทุกวันนี้เพียงแค่เรามีแผ่นแป้งราดไปด้วยซอสแล้วก็โปะไปด้วยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอาหารประเภทนี้ก็สามารถเรียกว่าพิซซ่าได้แล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศเนี่ยยังคงสร้างสรรค์กับหน้าตาของพิซซ่ารวมถึงเจ้าเมนูพิซซ่าเนี่ยในรูปแบบแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าสตอกะปิกุ้งสดจากประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียค่ะ หรือว่าพิซซ่าอินโดมีจากเจ้าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชื่อดังของอินโดนีเซียเนี่ยก็ออกมาทำเป็นแป้งพิซซ่าได้ รวมถึงพิซซ่าเค้กข้าวค่ะจากประเทศเกาหลีใต้และพิซซ่าหน้าตาแปลกๆ อย่างพิซซ่าจักจั่น อันนี้คือมาจากอเมริกาค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่ากว่าที่จะมาเป็นความแพร่หลายและเป็นที่นิยมไปทั่วโลกแบบทุกวันนี้เนี่ย พิซซ่านั้นผ่านเรื่องราวมากว่า 2,000 ปี จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวน้ำจะมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ค่ะ เริ่มกันที่เนื้อหาเชิงวิชาการสักหน่อยนะคะ นักภาษาศาสตร์บางกลุ่มค่ะ ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าคำว่าพิซซ่าเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก ก็คือคำว่าพิตตาที่แปลว่าแป้งพายนั่นเองค่ะ และที่เราจะมาเล่าเรื่องกันในวันนี้เนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องย้อนเวลากลับไปค่ะ ย้อนกลับไปก่อนที่พิซซ่าจะเป็นที่นิยมในอิตาลี ก่อนสมัยที่ปลาแอนโชวีจะเป็นที่รู้จักซะอีกนะคะ เอาเป็นว่าเราจะย้อนกลับไปนะคะ ในยุคก่อนคริสตกาลสมัยกรีกโรมันนั่นเองค่ะ มีเรื่องเล่าว่าความนิยมในการกินเจ้าแผ่นแป้งที่มันบางกรอบนิดๆหอมไหม้หน่อยๆ อย่างแผ่นแป้งพิซซ่าในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากความผิดพลาดของพ่อครัวค่ะ ที่เขาได้ลืมเจ้าแผ่นแป้งเอาไว้ในเตาไม้เตาฟืนที่เอาไว้อบขนมปังเนี่ยแหละ แต่เขาลืมนานไปหน่อยค่ะ เขาได้กลิ่นอีกทีนึงเนี่ยก็คือเอ๊ะทำไมกลิ่นอะไรไม่ไหม้ ก็เลยรีบไปหยิบมันออกมาดู แล้วก็พบว่าโอ้โหมันมีความเกรียมกว่าปกติที่เขากินกัน แต่ว่าเขาก็ยังคงตัดสินใจที่จะชิมมันค่ะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความอร่อยจากเจ้าแผ่นแป้งตัวนี้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการกินแผ่นแป้งนี้เนี่ยค่ะในสมัยกรีกโรมันเขาก็คือจะทำแป้งแบบเนี้ยแล้วเอาไปฉีกแล้วไปจิ้มกินกับน้ำมันมะกอกรวมถึงพวกเครื่องเทศผงปรุงรสต่างๆเป็นเครื่องเคียงที่เขากินกันอยู่แล้วในสมัยนั้นซึ่งก็มีหลักฐานนะคะว่าผู้คนในยุคกรีกโรมันเนี่ยนิยมกินแป้งขนมปังแบบนี้กันอยู่แล้วโดยที่มีชื่อเรียกเมนูนี้ว่าโฟคาชาหรือที่บางคนเรียกว่าฟอกคาเซียนั่นเองค่ะแต่เราจะมาพูดถึงหลักฐานที่เริ่มจับต้องได้กันตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 79 ถ้าใครที่ชอบประวัติศาสตร์นะคะ น้ำว่าพอพูดถึงปี 79 เนี่ย ก็ต้องเริ่มออกแล้วล่ะ ว่ามันคือปีที่เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟวิสุเวียสค่ะ แล้วก็ทำให้เมืองปอมเปอีทั้งเมืองถูกผนึกปิดตายเอาไว้ภายใต้ซากลาวา ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ ผ่านไปอีกประมาณ 500-600 ปีเลย จนมีนายกาตาโน ฟิโอเรลลีที่ได้ไปทำการขุดเจ้าเมืองปอมเปอีเนี่ยค่ะ จนค้นพบกับเตาฟืนจำนวนมาก แล้วเขาก็ได้ไปค้นพบยิ่งกว่านั้นอีกค่ะว่าภายในเตานี้เนี่ยมันยังคงเหลือเถ้าถ่านขนมปังค่ะทุกคน เป็นจำนวนถึง 7 กิโลกรัมเลยนะที่มีการบันทึกไว้ และเนี่ยแหละค่ะคือหลักฐานนะคะที่สามารถจับต้องได้ในทางประวัติศาสตร์ว่าผู้คนในยุคนั้นเนี่ยเขามีการกินเจ้าแผ่นแป้งขนมปังเป็นปกติแล้วค่ะ แต่จากความเป็นแป้งที่เอามาฉีกแล้วก็จิ้มกินเนี่ยดำเนินพัฒนาวิวัฒนาการกันมานะคะ จนมาถึงความเป็นพิซซ่าแบบที่เป็นแผ่นแล้วโปะหน้าลงไปแล้วก็ห่อกินเนี่ยค่ะ มันใช้เวลาร่วมพันปีเลยนะคะทุกคน เราจะมาพูดถึงรูปแบบอาหารที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่าพิซซ่ากันบ้างค่ะ เจ้าพิซซ่าเนี่ยกำเนิดขึ้นแบบเป็นทางการครั้งแรกที่เมืองเนเปิลหรือว่าเมืองนาโปลีประเทศอิตาลี ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ตอกย้ำเข้าไปอีกนะคะ ว่าพิซซ่าคงจะหนีไม่พ้นจุดกำเนิดจากอิตาลีจริงๆ เนื่องจากว่าเมืองเนเปิลเนี่ยที่ตั้งในปัจจุบันอยู่ใกล้เคียงกับเมืองปอมเปอีที่น้ำได้เล่าไว้ก่อนหน้าว่ามีการค้นพบเถ้าถ่านขนมปังตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วนั่นแหละค่ะประมาณช่วงคริสตศักราช 1600 ก็ได้เริ่มมีการบันทึกถึงพิซซ่าเป็นครั้งแรกที่นี่ ซึ่งก็ต้องเกริ่นถึงเมืองเนเปิลในสมัยนั้นสักนิดนึงค่ะว่า สมัยก่อนชื่อเสียงของเขาโด่งดังในเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก นั่นก็คือประชาชนของเมืองนี้มีความยากจนเป็นอย่างมากค่ะและเจ้าพิซซ่าเนี่ยก็กำเนิดขึ้นมาจากความต้องการของกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นแรงงาน เขาต้องการอาหารราคาถูก แล้วก็รวมถึงต้องการอาหารที่สามารถกินได้ง่ายและรวดเร็วซึ่งเมนูพิซซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์พวกเขาค่ะ โดยส่วนประกอบหลักของพิซซ่าแรกเริ่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแป้ง น้ำมันมะกอก เนยแข็ง เศษเนื้อปลาแอนโชวี แล้วก็รวมถึงพวกผลิตผลทางการเกษตรอะไรที่เหลือๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะใส่เข้ามา แล้วก็เอาเข้าไปอบ เท่านี้ก็จะได้เป็นพิซซ่าแล้วค่ะ แต่ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวเราไม่มีมะเขือเทศเนาะ ใครที่กินพิซซ่าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ คือน้ำต้องเล่าก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนอิตาลีอ่ะเขายังไม่รู้จักมะเขือเทศกันด้วยซ้ำไปค่ะ และแถมในยุคเริ่มต้นที่มีการนำเข้ามะเขือเทศไปที่อิตาลีเอง คนอิตาลีเขาก็คิดว่าไอ้เจ้ามะเขือเทศเนี่ยมีพิษไม่สามารถที่จะทานได้ด้วยค่ะ ก็เลยทำให้ในยุคแรกเนี่ยค่ะ ยังไม่มีมะเขือเทศในพิซซ่า และถ้าใครสงสัยว่าโอ้โห ถาดใหญ่แบบนี้เนี่ยจะทานแบบเร็วๆกันได้ยังไงนะคะ คือวิธีการกินของเขาเนี่ยเขาก็จะเอาเจ้าแผ่นแป้งเนี่ยค่ะ มาพับค่ะ ตรงมุมแหลมๆเนี่ยเขาก็จะพับเข้ามาแล้วก็กัดกินเข้าไปค่ะ แผ่นหนึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ยน้ำว่าน่าจะประมาณ 2-3 คำก็น่าจะหมดแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่เป็นที่แพร่หลายมากๆเลยในเมืองเนเปิลสมัยนั้นค่ะ รวมถึงก็ยังคงมีเรื่องเล่าแบบปากต่อปากที่นำไปค้นเจอมาอีกนะคะ ว่าในยุคเริ่มต้นเลยนะคะ กลุ่มคนที่ไม่มีอันจะกินไม่ว่าจะเป็นขอทานหรือว่าคนจรจัดรวมถึงหญิงค้าประเวณีแบบนี้ค่ะ คือกลุ่มคนกลุ่มนี้เขาก็จะเอาเศษอาหารที่เขาได้มาเนี่ยแหละค่ะ มาโปะลงไปบนแผ่นแป้ง ซึ่งถือว่าเป็นของที่หาได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกมากในสมัยนั้น พอเขาโปะลงไปเนี่ยแล้วเขาก็กินกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของพิซซ่าเช่นเดียวกันค่ะ แล้วแถมยังคงมีบันทึกเอาไว้นะคะในประวัติศาสตร์ของชนชั้นสูงด้วยว่าเขานิยามการกินอาหารประเภทนี้ค่ะว่า disgusting หรือว่าที่มันแปลว่าน่ารังเกียจนั่นเองเลยกลายเป็นการแบ่งแยกชนชั้นไปเลยนะ เพราะว่าสมัยเริ่มต้นคนที่มีฐานะเขาก็จะไม่กินพิซซ่ากันแต่แน่นอนว่าทุกอย่างก็ต้องมีพัฒนาการค่ะ ผ่านไปอีกประมาณ 200 ปี มาในถึงช่วงประมาณกลางๆคริสตศักราชที่ 1800 นะคะ น้ำต้องแนะนำบุคคลที่มีบทบาทในการยกระดับพิซซ่าขึ้นมาค่ะ เขามีชื่อว่าดอนราฟาเอล เอสโปซิโต ตาราฟาเอลคนนี้เนี่ยนะคะ หรือว่ามิสเตอร์เอสโปซิโตเนี่ย เขาเป็นคนทำพิซซ่าฝีมือดีคนหนึ่ง และเขาเป็นคนแรกค่ะ ที่ได้ริเริ่มนำชีสมอสซาเรลล่าใส่ไปบนพิซซ่า ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งแรกเลยนะคะ ของพิซซ่าในยุคนั้น เนื่องจากว่ามอสซาเรลล่าชีสเป็นวัตถุดิบที่เป็นที่นิยม แต่มันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูง พอเขาสามารถที่จะเอามา featuring กันได้เนี่ย ก็เลยทำให้พิซซ่าถูกยกระดับขึ้นมา โดยที่คนที่จะกินพิซซ่ารูปแบบนี้ต้องเป็นคนที่มีอันจะกินขึ้นมานิดนึง ซึ่งสมัยนั้นเจ้ามอสซาเรลล่าเนี่ยต้องทำจากน้ำนมควาย และเขาใช้น้ำนมควายจากควายสายพันธุ์พื้นเมืองอะที่มีชื่อพันธุ์ว่า Fiore di Bufala เป็นอะไรที่น้ำไม่เคยกินนะ แต่อยากจะลองมากๆ เพราะว่าน้ำเคยมีคนรู้จักที่เขาได้ชิม แล้วเขาบอกว่ามันจะมันแล้วมันจะนัวกว่า จะแตกต่างจากมอสซาเรลล่าชีสที่เห็นในบ้านเราที่ส่วนใหญ่จะทำมาจากนมวัว หรือเป็นมอสซาเรลล่าชีสสังเคราะห์บ้าง สายชีสห้ามพลาดอ่ะอาจจะต้องลองให้ได้สักครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้แล้วว่ามันก็เลยกลายเป็นการอัปเกรดให้พิซซ่าไม่ใช่เป็นอาหารของชนชั้นล่างเพียงอย่างเดียวละ และจุดเริ่มต้นนะคะของความพีคแบบก้าวกระโดดของเจ้าพิซซ่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1889 พระราชาอุมเบอร์โตที่ 1 กับพระราชินีมาการิตาได้เสด็จมาเยี่ยมเยือนที่เมืองเนเปิลแห่งนี้ ในระหว่างทางนะคะที่พระองค์เนี่ยได้เดินทางกันมา พระองค์ก็ทรงได้กินแต่อาหารเสวยแต่อาหารชั้นสูง ที่เป็นอาหาร diet บ้างล่ะอาหารที่มันจืดชืดบ้างพูดง่ายๆว่ากินอาหารซ้ำซากซ้ำซากส่วนทั้งสองพระองค์รู้สึกเบื่อค่ะ แล้วคือพอมาถึงเมืองนี้ก็เลยทรงรับสั่งว่าเอาพิซซ่าที่เจ้าว่าอร่อยนักหนาเนี่ยมาเสิร์ฟซิอยากจะลองเหลือเกินว่ามันเป็นยังไง ทีนี้งานก็เลยไปตกอยู่ที่มิสเตอร์เอสโปชิโตนั่นเองค่ะ เขาก็เลยทำการออกไอเดียระดับ Iron Chef ก็ว่าได้นะคะ กับการที่ทำพิซซ่าหน้าใหม่ขึ้นมา เขาบอกว่าพิซซ่าหน้านี้เนี่ยมี represent ด้วยนะ นั่นก็คือธงชาติอิตาลี โดยการที่ใช้สีจากธงชาติอิตาลีค่ะ 3 สี สีเขียวค่ะ ใช้จากใบเบซิลหรือว่าใบโหระพา สีแดงก็คือเป็นซอสมะเขือเทศ คือสมัยนั้นเนี่ยมีการกินกันแล้วนะคะสำหรับมะเขือเทศ แล้วก็สีขาวค่ะ สูตรประจำของเขาเองนะคะ นั่นก็คือชีสมอสซาเรลล่าค่ะ จากน้ำนมควาย จากนั้นก็นำเอาพิซซ่าเนี่ยค่ะ ไปเสิร์ฟให้กับทางฝั่งของพระราชากับพระราชินีได้ลองชิมรสกัน จริงๆอ่ะเขาบอกว่ามีการเสิร์ฟพิซซ่าหลายหน้ามากเลยนะ แต่ที่มีการพูดถึงหน้านี้เป็นพิเศษเนี่ย เป็นเพราะว่าพระราชินีมาการิต้าค่ะ ทรงโปรดปรานแล้วก็ชื่นชอบมากๆ บอกโอ้โห นี่มันสุดยอดมาก ไม่เคยกินอะไรแบบอร่อยอย่างนี้มานานแล้ว หลังจากนั้นค่ะมิสเตอร์เอโปชิโตก็เลยทำการตั้งชื่อพิซซ่าหน้านี้ค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชินีมาการิต้า ซึ่งพระองค์เองเนี่ยก็อนุญาตด้วยนะคะทำให้เนี่ยแหละค่ะ เป็นการยกระดับว่าโอ้โหแม้แต่ราชินียังทานพิซซ่าเลย แล้วแถมยังมีพิซซ่าที่ชื่อเดียวกับราชินีอีกด้วย นั่นก็คือพิซซ่าหน้ามาการิต้านั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าพิซซ่ามาการิต้าเนี่ยเป็นพิซซ่าที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะของอิตาลีแล้วก็เป็นอาหารประจำชาติด้วยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าในช่วงปลายคริสตศักราช 1800 เนี่ยพิซซ่าจะได้รับการยอมรับในวงกว้าง รวมถึงในหมู่ชนชั้นสูงของอิตาลีแล้ว แต่ว่าเจ้าพิซซ่าเองก็ยังไม่ได้มีความแพร่หลายไปไกลทั่วโลกแบบในทุกวันนี้ค่ะ เหตุการณ์เริ่มต้นที่ทำให้พิซซ่าได้เริ่มแพร่หลายข้ามน้ำข้ามทะเลออกไป มันเริ่มมาจากการเดินทางของพิซซ่า หรือจริงๆต้องบอกว่าเป็นการเดินทางของคนทำพิซซ่าค่ะ ที่พวกเขาได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังดินแดนแห่งใหม่ หรืออาณานิคมที่มีชื่อว่าอเมริกาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ร้านพิซซ่าแห่งแรกที่ได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการในอเมริกาเนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1905 โดยนายเจนาโร ลอมบาร์ดีที่ถนนสปริง แมนฮัตตัน นครนิวยอร์กนั่นเองค่ะ และร้านนี้เนี่ยยังคงมีกิจการยาวนานจนถึงในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เมืองเดียวค่ะ เพราะว่าผู้อพยพชาวเนเปิลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองบอสตัน ชิคาโก หรือว่าเซนต์หลุยส์มีชาวเนเปิลเนี่ยแหละค่ะทำการถ่ายทอดวัฒนธรรมพิซซ่าให้กับอเมริกา ตัดภาพกลับมาฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ พิซซ่าในยุโรปเนี่ยได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษฝรั่งเศสหรือว่าสเปนได้เนี่ยเนื่องจากสงครามค่ะ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ เมื่อกองกำลังสัมพันธมิตรบุกเข้าไปนะคะยังดินแดนของประเทศอิตาลี พวกเขาก็ได้ไปซึมซับวัฒนธรรมการกินพิซซ่ามาด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าประเทศอิตาลีจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนั้น แต่น้ำบอกเลยนะคะว่าพิซซ่าชนะค่ะ เพราะว่ากองทหารเนี่ยหลังจากที่จบสงครามไปเขาได้กลับบ้านกัน เขาก็ได้เอาเจ้าวัฒนธรรมการกินพิซซ่าเนี่ยแหละค่ะ ไปเผยแพร่กันต่อทำให้พิซซ่าเนี่ยชนะในสงครามครั้งนั้น แล้วก็มีความแพร่หลายไปทั่วทั้งยุโรปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1940 พิซซ่าก็ได้เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะในโซนของยุโรปเอง หรือว่าในโซนของอเมริกา หลังจากที่มีการนิยมแบบจำกัดเนี่ยอยู่ในอิตาลีมาหลายร้อยปีเลยทีเดียว และเมื่อพูดถึงพิซซ่าทั้งที ถ้าเราจะไม่พูดถึงแฟรนไชส์พิซซ่าแบรนด์แรกของโลกเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งแบรนด์แรกของโลกนั้นก็คือพิซซ่าฮัทค่ะสำหรับความอูหูของแบรนด์นี้นะคะ ต้องพูดถึงจุดเริ่มต้นของพวกเขาค่ะ พิซซ่าฮัทเกิดขึ้นมาจาก 2 พี่น้องตระกูลคานีแดนคานีกับแฟรงค์คานีค่ะ พวกเขา 2 คนนี้เนี่ยเริ่มก่อตั้งแบรนด์พิซซ่าฮัทด้วยจำนวนเงินเพียงแค่ 600 US ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเงินจำนวนนี้พวกเขาเนี่ยไปขอยืมแม่มาค่ะ เห็นว่ายืมกันถึง 3 รอบเลยนะกว่าแม่จะยอมให้ ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1956 ค่ะ ก็นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพิซซ่าฮัทและพวกเขาสองพี่น้องใช้เวลาอยู่ 3 ปีค่ะ ในการที่จะเริ่มขยายแฟรนไชส์ให้กับแบรนด์ของตัวเอง แต่ความอู้หูที่น้ำได้เกริ่นไว้เนี่ยมันมาสุดยอดมากๆค่ะ ตอนปี 1977 ที่พวกเขาเนี่ยได้ทำแบรนด์ของตัวเองมาถึง 21 ปีแล้ว แต่ในปีนี้ค่ะ พวกเขาได้สร้างมูลค่ากลับมาถึง 300 ล้าน US ดอลลาร์ คือ 300 ล้านอ่ะเราคิดเป็นเงินไทยคือประมาณ 10,000 ล้านบาทค่ะทุกคน จากเงินเริ่มต้นที่ประมาณ 20,000 บาท 21 ปีมาเป็น 10,000 ล้านบาท ทำได้โดยการที่ตัดสินใจขายกิจการนี้ให้กับบริษัทเ e ปซี่โคค่ะทำให้หลังจากปี 1977 เนี่ยได้ทำการขยายแบรนด์พิซซ่าฮัทกระจายไปทั่วโลกอย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน และถึงแม้ในปัจจุบันวัฒนธรรมการกินพิซซ่าเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนให้มีความสร้างสรรค์ หรือมีความแปลกพิสดารแค่ไหนก็ตาม แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในเมืองเนเปิลเขายังคงอนุรักษ์การกินพิซซ่าและก็อนุรักษ์เมนูพิซซ่าแบบดั้งเดิมเอาไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมารินาร่าพิซซ่าตามแบบฉบับดั้งเดิมของชาวเนเปิลในสมัยก่อน หรือมาการิต้าพิซซ่าที่ยกระดับฐานะของพิซซ่าขึ้นมาตามความชื่นชอบของพระราชินีมาการิต้า โดยที่เขาเนี่ยมีมารยาทในการสั่งพิซซ่ากินกันอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือใครที่ไปกินพิซซ่าที่เมืองเนเปิลแห่งนี้เนี่ยเขาจะให้สั่งกันนะคะ1ถาดต่อ1คน ซึ่งขนาดของถาดเนี่ยมันก็พอๆกับพิซซ่าถาดกลางบ้านเราเลยนะ แล้วก็คือต้องกินให้หมดด้วยนะคะ แต่คือถ้ามีโอกาสอะน้ำก็อยากจะลองไปชิมพิซซ่าที่เมืองเนเปิลสักครั้งเหมือนกันนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพิซซ่าเมนูที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 2,000 ปี ถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ ที่สำคัญถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไร หรือว่าอยากจะฝากอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
และสำหรับเพื่อนๆที่ยังฟังอยู่ น้ำจะขอเสิร์ฟเมนูลับส่งท้าย เขามีการบันทึกไว้ด้วยค่ะว่า พิซซ่าเนี่ยเคยถูกใช้เป็นเครื่องมือในการจารกรรม จากหน่วยสืบราชการลับ 113 สังกัดกองทัพบกในอเมริกาค่ะ เขาเคยใช้การส่งพิซซ่าเพื่อจารกรรมข้อมูลจากนักข่าวและนักการเมือง เมื่อปลายปี 1960 ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆได้รับพิซซ่าแบบปริศนา ก็ตรวจเช็คกันดีๆนะคะ อาจจะเป็นการจารกรรมข้อมูลลับ จากลุงแถวบ้านก็เป็นได้